ออกมาเดินตามหาอาหารหาของกินครับมาตลาดสด ว่าตลาดสดมีอะไรบ้างเดินมาสักพักก็จะเจอนะครับเป็นสระที่จริงเป็นสระบัวครับตัวนี้บัว หมดรุ่นไปแล้วรุ่นใหม่กำลังขึ้นมานะครับ ตลาดอยู่ ในตึกหลังตึกนี้ใช่ไหมเนี่ย เข้าไปนี่ถึงตลาดแล้วเนี่ยตลาดสด
ไม่สด
เราไปดูว่าตลาดสดมีอะไรบ้าง
ไม่สด
ใบไม้สำหรับไหว้นะครับ เป็นไม้มงคลหรือใบไม้ที่เราไหว้ อันนี้เป็น สมุนไพรครับตากไว้เฉยๆครับ <laughs> ยังไม่ได้ใช้ สมุนไพรเนี่ยฮะนี่ก็จัดชุดสำหรับว่า นำทำสำหรับไหว้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในร้านก็จะมียาเป็นพวกยาจีนยาสมุนไพรนะสำหรับเอาไปต้มอะไรเหมือนยาหม้อบ้านเรานะครับต้มสูตรจะมีสูตรยาต่างๆร้านเล็กร้านน้อยก็จะเป็นการจ่ายด้วยการสแกนจ่าย ทุกร้านเลยนะครับเป็นการจ่ายด้วยบาร์โค้ดทั้งหมด เป็นสังคมที่ไร้เงินสดมานานมากแล้วนะครับเคยมาเมื่อสัก ประมาณ เกือบ10 ปีที่แล้วก็เริ่มใช้10 ปีที่แล้วเนี่ยก็มาก็เริ่มใช้แบบว่าสแกนกันเยอะมากแล้วนะครับสแกนจ่ายในโปรแกรม WeChat ของทางจีนนะครับซึ่งจะซิงค์ข้อมูลกับธนาคารด้วย ก็จะสแกนจ่ายตอนนี้ก็คือ 100% เลยนะครับน้อยร้านมากที่จะมีหน้าร้านด้วยบางที การจ่ายตังก็ผ่านโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวนะครับ นี่ตลาดสด ก็จะมีผักต่างๆนี่อาหารทะเลสดๆอาหารทะเลครับ
หน้าตาเหมือน
หอยใหญ่มากเลย อาหารทะเลครับมันจะเหมือนกัน กุ้งเหมือนบ้านเราครับตาม ชายฝั่ง นี่ปลาทะเลครับ แล้วก็ นี่ร้านขายผักนะครับขายผัก ก็จะเยอะมากครับผักแต่ละอย่างก็จะขายกันแบบกองเยอะๆเลยนี่ตลาดสดนะครับ อันนี้เป็นปลาที่เขานิยมกันนะครับหัวปลานี่เป็นหัวปลา ต้มอร่อยมาก ยังหายใจอยู่เลยครับปลายังไม่ตายครับนี่น่าไปปล่อยให้มันเดี๋ยวก็งอกออกมาใหม่ <laughs> น่าซื้อไปปล่อยนะครับปล่อยปลา นี่อยากได้ปลา ไป อันนี้ผัก
กินหัวปลาไหม
อันนี้ขายผักนะครับขายผัก
เขาไม่กินผัก
นี่หัวปลาตัวเมื่อกี้นี้กลายเป็นหัวไปแล้ว ยังหายใจอยู่เลยเอาไปทำอะไรกินนะนึ่ง ต้ม
พี่เพียงอยากปลาแล้วก็ทำซอสอ่ะ
นึ่งซอสอ่ะ เป็นหัวปลานึ่งซีอิ๊วครับจริงๆเป็นปลา
อ่า
จีน <laughs> ปลาจากประเทศจีน ปลาประเภทนี้เยอะครับประเภทเดียวกันเนี่ย เป็นปลาก้างครับมีก้างเยอะ แต่ส่วนหัวเนี่ยอร่อย สามารถทานได้เป็นหัวปลาที่มีเนื้อมีมันแทรกอยู่เยอะ หลายร้านเรียงๆกันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ปลา ตรงข้ามกันจะเป็นร้านผักนะครับ นะฮะส่วนใหญ่ซื้อหัวปลากันเยอะนะหัวปลาเนี่ยขายดีนะครับและมีราคาสูงกว่าเนื้อปลานะฮะ นี่เหมือน กระดูก ซี่โครงหมูอะไรเงี้ยหมูส่วนที่เป็นกระดูกเนี่ย ก็จะมีราคาที่ สูงกว่าเนื้อ <laughs> ที่นี่เขาทำน้ำซุปกันครับส่วนใหญ่ก็จะทานน้ำซุป หนึ่งหัวราคา24หยวน ก็100กว่าบาท125 บาท <laughs> หัวเดียว100กว่าบาทนะ
คนอื่นไม่กิน ทุกคนไม่กินอะไรกินคนเดียวอ่ะ
โอเคไหม
โอเคนะ
พอ
เดี๋ยวไปแล้วก็มาใหม่นะ ไปแล้วก็มาร้านนี้นะ ไปแล้วก็มาร้านนี้นะ
ลายเหมือนงูเลยครับปลา ช่อนงูเหลือม
แหม
<laughs> ไม่ใช่ช่อนงูเห่านะ หรือปลาชะโดหรือปลาอะไรไม่รู้ครับถ้าใครรู้มีข้อมูลนะบอกด้วยนะฮะ
อาปา
นี่ปลาส่วนนี้เป็นปลานิลบ้านเราปลานิลกับปลา อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรนะหมอชื่อภาษาจีนเลย
นี่ก็แม่หยีอ่ะ สร้างอยู่อ่ะป่ะ สร้างอยู่
สร้างอยู่
เขาชอบเอามาต้ม
แปลว่าปลา <laughs> ชื่อจริงๆคือปลาสร้าง <laughs> ไปเราไปดูกันยังมีอะไรอีก ผักสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับที่เนี่ย อันนี้ก็ปอกๆอย่างนี้แล้วก็เอาไปผัดใส่ พวกกุนเชียงหรือว่าเนื้อที่หมักนะเนื้อเค็มอะไรเงี้ยที่แบบว่า จะทำให้ผักพวกนี้หอมขึ้นนะฮะ ผักทุกอย่างโตอยู่ อันนี้กุ้ง
小龙虾。
เสี่ยวหลงเจีย
อะไรก็ไม่รู้นะ
ก็กุ้งเหมือนกันในโลกกุ้ง
อาปา
อยู่ข้างในเหมือนกัน
เอ้ย
เห็นกุ้ง ร้านขายไก่นี่ก็ขายไก่เป็นตัวๆแบบนี้ฮะจริงแล้วเขาจะมีขังไว้ใต้กรง แล้วก็ล้วงออกมาแล้วก็ทำให้เลย
หมาตัวนั้นเอาไว้รอขาย
หมาตัวนี้เอาไว้ขาย <laughs> ไม่น่าใช่นะดูนั่นน่าสงสารเชียว เต่าครับ ถ้าบ้านเราก็ซื้อไปปล่อยครับที่นี่ซื้อไป
กิน
กิน น่าอร่อยครับ เต่า
ไปแล้ว
ร้านขายไก่ก็จะเรียงกันแบบนี้นะครับด้านหน้านี่เห็นไหมในนี้ก็จะเป็นนกที่รอทำให้นะครับสดๆเลยนะครับเนี่ย นี่ดูไก่นะครับไก่บ้านไก่ดำ เป็ดก็มีนะครับ อันนี้เป็นโซนเขียงหมูครับเขียงหมู เป็นสีชมพูสวยงามเลยนะครับเขียงหมูเนี่ย ทำให้เนื้อหมูดูสีน่ากินเลยทีเดียวเชียว หมูก็เหมือนบ้านเราครับเป็นหมูปกตินะครับ อันนี้เป็นตับห่าน ไส้ห่านไส้ห่านหัวใจห่านปีกห่าน เครื่องในขายกันอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเป็ดนะครับโซนเป็ด ไก่ นะครับแล้วก็นี่ฮะที่เป็นกุนเชียงแล้วก็ ของแห้งทั้งหลายนะฮะที่บอกว่าผัดกับต้นนั้นอร่อยนะครับ นี่ยังเป็นตัวเลยนี่ไก่ตัวใหญ่ อันนี้เป็ด ห่าน อย่างนี้นะครับอาหารทะเล เนี่ยเลย แล้วก็มีเส้นเป็นตัวปกกี้นี่เป็นก้อนๆอย่างนี้เลยนะครับก้อนแป้งน่าจะปล่อยมือมั่วเดี๋ยวหาย อันนี้เป็นประเภทยำไปแล้วนะครับก็จะมาต้มมายำไปแล้ว ทานได้เลยมีทั้งเป็ดทั้งไก่นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหมูนะครับเป็นชิ้นๆนี่เป็นร้านยำเราเลือก
จะซื้อร้านนี้
ส่วนประกอบแล้วก็ยำได้ อาหารสำเร็จรูปนะครับไม่เชิงสำเร็จมากก็มีทั้งเป็ดอันนี้เป็ด ย่าง ปีกไก่อบ เป็ดตุ๋น พวกนี้ก็ยำมีบริการยำให้ฟรีนะครับยำที่นี่ก็ไม่ยำแซ่บเหมือนที่บ้านเรานะครับเป็นสูตรยำอีกแบบนึง ใส่โซนนี้ก็มีคนเยอะเหมือนกันฮะในการ หาซื้อหาไปทานกันว่าสำเร็จรูป มีไก่ นี่ฮะโอ้โหของกินเยอะเลย มี หลากหลายอย่างนะครับนี่มีเครื่องในด้วยนะครับส่วนข้างบนเป็นเครื่องในมี นี่ฮะเครื่องในตุ๋น อันนี้เป็นแบบไก่ฉีกนะฮะ ไก่เป็นตัวตัวเดี๋ยวฉีกแล้วก็ใส่เครื่องยำต่างๆเช่น นี่ฮะต้นหอมผักชีกระเทียม งาคั่วนะครับแล้วก็ใส่น้ำมัน เป็นน้ำมันถั่วลิสงฮะ นี่ร้านไก่ฉีกอยู่ติดกันเลย ส่วนนี้ก็เป็นร้านมี เป็ดไก่หมูกรอบนะครับส่วนใหญ่ร้านอาหารที่เป็นเป็ดไก่ก็จะมีคล้ายๆกันนะครับเป็ดไก่หมูกรอบนี่อันนี้ ไก่ต้ม
เอาไก่ฉีกนะ
ดูเขายำเลยนะครับไก่ฉีก เราเลือกตัวแล้วก็
33
ไปยำ เลือกตัวที่ใหญ่ไหมหรือไม่ใหญ่ครึ่งตัวหรือเต็มตัวนะ
ครึ่งตัว
ครึ่งตัว ที่เรียกไก่ฉีกแล้วเขาก็ฉีกนะฮะ มีตัดด้วย ไป ก็ตัด
ฉีกไก่นะคะ เห็นด้วยนะ
เขาจะค่อยๆฉีกออกทีละชิ้น150 160 บาทนะครับสำหรับเมนูนี้ ก็เหมือนทาน ไก่ต้มน้ำปลา
ตัวหนึ่ง
หนึ่งตัวต้มน้ำปลาหนึ่งตัว150 บาท ตัวเล็กๆนะ150 บาท นี่นะ เป็นยำ ประมาณ150 บาทเหมือนกันยำ เห็นไหมใส่พริก เครื่องในด้วย แล้วก็ นั้นผงอะไรไม่แน่ใจ คงจะปรุงรสมาแล้ว อันนี้งาคั่วแล้วก็ถั่ว กระเทียมต้นหอมผักชี แล้วก็น้ำมัน
น้ำมันงา
งากับน้ำมันถั่วลิสงวันนี้เป็น น้ำมันพริกใช่ไหม หรือซอสอะไรสักอย่าง
น่า พวกเครื่องเทศอ่ะ
เด็กมองอย่างตั้งใจเลยที่จริงแล้วเด็กกินไม่ได้นะเผ็ด <laughs> ตั้งใจดูมากเลย
เผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อย
แต่ก็น่าจะเผ็ด
เราน่าจะกินได้นะเผ็ดนิดหน่อย แล้วก็มัด นี้เป็นยำ ที่ว่าจะซื้อ มีแบบว่าเส้นแก้วเส้นใหญ่สาหร่ายแตงกวา อันนั้นเป็น อะไรไม่แน่ใจ อย่างเป็นผักดองครับอันนี้คล้ายๆผัก อันนี้คล้ายผักกูดเนาะ ต้นมันจะใหญ่ๆกว่าอันนี้ดอกไม้จีนครับดอก
ดอกไม้จีน
ไม้จีนที่ปกติที่บ้านเราเป็นแห้งๆนะครับ นั้นหนังปลา วุ้นเส้นมี ของดองก็มีในนี้อยู่แล้วด้วยนะครับของดอง นี่นะ
ค่ะ ก็เหรอ
รวบรวมแล้วก็เอาขึ้นเครื่องชั่งเลยนะครับชั่งน้ำหนักแล้วก็ ราคาเท่าไหร่นะ13ไง
11.7
11.7 ประมาณ50กว่าบาท12ก็60 บาทประมาณนี้นะครับ60 บาท
987 11块7吗？
โน่นยำอยู่ฝั่งนู้นครับ นั่นน้ำพริกนะครับแดงๆ
ชอบกิน
อ๋อนี่ไงมะระยัดไส้พริกยัดไส้มะเขือยัดไส้
แบบยัดไส้ อันนาเอานี้ไหมเอาอันนี้ไหม เอาไหม
ดูนะฮะเห็นไหมฮะหมูสามชั้นนะฮะหมูว่าหมูกรอบเป็นแผงใหญ่เลย
ปีกไก่นะ อันนั้นดูซิปีกไก่
นี่ก็ทำทานกัน
เอาไหม ไม่เอาเหรอโอเคงั้นไปซื้อไก่
รสด้วยนะครับพวกนี้ปรุงรสประมาณคล้ายๆตุ๋นเพิ่มอีกรอบนึงนะเยอะมากซี่โครงอ่อน ลูกชิ้นเกี๊ยวอันนี้เป็นไก่ครับไก่แท้ๆต้องไว้หางด้วยนะครับ <laughs> ไก่บ้านก็จะไว้ทิ้งหางไว้ด้วย โซนนี้เป็นโซนเต้าหู้ครับเต้าหู้โอ้โหเต้าหู้เยอะมาก เต้าหู้ที่นี่อ่อนนุ่มนะครับอ่อนนุ่มเลย นุ่มเด้งดึงเด้งดึง เต้าหู้แบบต่างๆเต้าหู้ทอดฟองเต้าหู้นะครับ
เอาเต้าหู้มาต้มหัวปลาได้ไหม
อันนี้เป็นเนื้อครับเนื้อโอ้เห็นแล้วอยากกินลาบแต่ว่า ไม่น่ามีเครื่องลาบให้เรานะครับไม่น่ามีพวกเครื่องในหรือว่าอะไรให้เราลาบ เดี๋ยวเราก็ไปดู ร้าน ข้างนอกด้วยนะครับยังไงก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ผัดผัก ยำ
นี่แอร์มันสวยมาก
ชี
แอร์มันสวยมากคุณบ่าวแต่มันสวยมาก
เต้าหู้
ยังก็ไม่เล่น